ต๊อกแต๊ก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  สวัสดีเนี่ยวันนี้ฉันจะไปคอนเสิร์ตเนี่ย คอนเสิร์ตอะไรนั่นเหรอ The First Solo Concert by Ice ไงล่ะ แม่ เธอก็อยากไปละสิ วันนี้ฉันพาแฟนไปด้วยนะ สวัสดีเนี่ย วันนี้นะ ฉันใส่เสื้อเหลืองเนี่ย ไปคอนเสิร์ตของไอซ์ก็ต้องใส่เสื้อสีเหลืองสิ บ้าจริง ฉันไม่มีเสื้อสีเหลืองเนี่ย ฉันมีแต่โบสีเหลืองล่ะได้ไหม นั่นไง เธอใส่เสื้อสีม่วงอยู่นั่นไง โอ๊ย บ้าจริง ฉันเปลี่ยนเสียงไม่ทัน อันไหนผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่นะ เอาเป็นว่านะคะ เจอกันในวันที่ 10 มีนาคมนี้กับคอนเสิร์ตนะคะ The First Solo Concert by Ice นะคะ จะมาแถลงการให้ฟังว่า คอนเสิร์ตนี้นะคะ จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยที่บอกไปแล้วใน VTR ว่า ยังไม่เคยทำก็มี เคยทำแล้วก็มี หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงหรืออะไรต่างๆ ที่ทุกคน request มานะคะไอก็ พยายามเอาทุกอย่างรวบรวมเข้ามาไว้ในคอนเสิร์ตนี้ โดยเฉพาะ แขกรับเชิญพิเศษดาดา เย่ guest ของเรานั่นเองนะคะ คนแรกเลยเนี่ย ก็คือน้องฮานะนะคะ ก็เป็นน้องสาวของไอซ์ที่สวยน้อยกว่าไอซ์ ตัวเล็กกว่าไอซ์ แล้วก็ ไอซ์สวยกว่า โอเค แต่ว่าน้องฮานะมีดีกรีเป็นน้องของไอซ์อ่ะ มันเลิศ ดังนั้น มาดูสิคะ คุณจะเห็นอะไรที่แบบว่า ดูหน้าน้องฮานะอาจจะเป็นคนแบบว่า ติ๋มติ๋มยิ้มยิ้ม วันนั้นอาจจะแซบก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะคะ แล้วก็ สำหรับ แขกรับเชิญพิเศษอีกคนนึงที่ บอกได้ไหมนะว่าเป็นใคร ไม่บอก นะคะ ก็ไอก็ยังไม่เคยได้ชี้แจงเลยเนาะสำหรับ แขกรับเชิญนะคะ ที่ตอนแรกบอกว่าจะเป็นพี่ถังใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่ ก็ต้องขอบอกแล้วก็ขอโทษทุกๆคนไว้เลยนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะนะคะ ก็ขอโทษทุกๆคนเลยนะคะ ที่แบบว่า มีการเปลี่ยนแปลงเกสกระทันหันเนื่องจากพี่ถังติดภารกิจที่ จะ ต้องไปทำธุระกับครอบครัวนะคะ ก็เลย <laughs> ต้องเปลี่ยน เกส แต่ว่า ฟินอ่ะ <laughs> ไม่อยากบอกเลยว่าใครเพราะยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ใครอยากรู้นะคะว่าเกสเป็นใครก็รับรองว่า เป็นคนพิเศษของไอซ์อีกเหมือนกันค่ะ เพราะทุกคนที่เชิญมา ในคอนเสิร์ตนี้ ก็ ต้องเป็นคนที่พิเศษอะนะ อย่างน้องฮานะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เป็นน้องสาวอะ ของพี่ที่สวยอะและอีกคนนึงอะ จะเป็นใครอะอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ ในวันที่ 10 มีนาคมนี้ค่ะ แล้วก็มีอะไรจะบอกอีก อย่าลืมนะ ใส่เสื้อเหลืองกันมานะ เสื้อม่วงก็ได้นะคะ ของไอซ์ใส่เสื้อไหนมาก็ได้ขอให้รักไอซ์ก็พอ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอคิดก่อน ประตูเปิด 3 โมงนะคะ ก็อยากให้มากันไวๆเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแบบ คอนเสิร์ตเริ่มช้าเงี้ยอาจจะต้องจบเร็วไงดังนั้นอยากให้ทุกคนมาอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ เพราะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจแล้วก็อยากที่จะมาดูไอซ์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าอยากให้มาดูนะ ตั้งใจเต็มที่มากเลยพรุ่งนี้จะไปซ้อมแล้วนะคะ ที่ห้องซ้อมมาสคอตนะคะ หัวล้านมากเลยไม่ได้ละไม่ถ่ายหน้าผากละ ห้องซ้อมมาสคอตของพี่นัทนะคะลาดพร้าว101ก็เจอกัน อือหือ แล้วมาคอยดูกันว่าวันที่ 10 นี้จะมีอะไรให้ทุกคนประทับใจบ้าง นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวสิ ฉันมาแล้ว เฮ้ย ฉันไม่ได้ใส่เสื้อน่ะ เอาใหม่ ฉันไปก่อนนะ ฉันต้องรีบไปจองตั๋วน่ะ จะบอกให้ว่าบัตรใกล้หมดแล้วน่ะ แต่เธอมาหน้างานน่ะ เธออาจจะไม่มีนะ แต่ต้องจองก่อนนะเข้าใจไหม โอเค bye bye เจอกัน